อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเสริมสร้างและพัฒนาเยาวชนให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดกิจกรรมฝากลูกไว้กับป่าครั้งที่ 1 ขึ้น เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 โดยนางสาวเบญจมาศ ศาลาน้อย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ หรือพี่หญิงและพี่ๆ เจ้าหน้าที่ทุกคน ร่วมกันจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิดที่ว่าป่าคือโรงเรียนแห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติ เรียนรู้และปลูกฝังเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผ่านการทำกิจกรรมที่สนุกและเข้าใจง่าย เหมาะสมกับวัย อุ่นเครื่องน้องๆ ด้วยกิจกรรมสันทนาการ เกมละลายพฤติกรรม เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนาน ต่อด้วยการฝึกสมาธิ วาดภาพหน้าปกสมุดบันทึกกิจกรรมในหัวข้อ ถ้าน้องๆ นึกถึงอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบจะคิดถึงอะไร แต่ละคนใช้จินตนาการอย่างเต็มที่ ซึ่งสมุดเล่มนี้น้องๆ ต้องใช้ในการจดบันทึกและเล่นเกมระหว่างเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติอีกด้วย หลังจากนั้นได้แบ่งน้องๆ ออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อเข้าฐานกิจกรรมต่อไป โดยฐานที่ 1 จะเป็นฐานแกะรอยนักอนุรักษ์ ฝึกน้องๆ ให้รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวในธรรมชาติ ไม่เข้าใกล้และทำให้สัตว์ตกใจ ชื่นชมเรียนรู้ธรรมชาติด้วยการมองดูและจดบันทึกในสิ่งที่เห็นเท่านั้น สำหรับน้องเล็กจะฝึกไหวพริบ การสังเกตจากการค้นหาการ์ดรูปสัตว์ป่าสงวน 21 ชนิดที่พี่ๆนำไปซ่อนไว้ตามจุดต่างๆ ให้ครบ วิ่งวุ่นกันเลยค่ะ ส่วนฐานที่ 2 แม่งูหวงไข่ เป็นเกมการฝึกการเคลื่อนไหวอย่างเงียบที่สุด เรียนรู้ว่าเมื่อเข้าสู่ป่า เสียงเป็นสิ่งที่รบกวนสัตว์น้อยใหญ่ การเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆต้องทำอย่างไร หลังจากเสร็จกิจกรรมทั้งสองฐานเรียบร้อยแล้ว ได้ให้เวลาน้องๆเตรียมตัวในการเดินป่าระยะใกล้ เพื่อขึ้นไปรับประทานอาหารกลางวัน บนฐานการเรียนรู้ต่อไป เมื่อทุกคนพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย ระหว่างทางน้องๆ จะได้ความรู้เกี่ยวกับธรณีวิทยาจากพี่วิทยากรที่บรรยายตลอดทาง นอกจากนี้ยังมีเกมบิงโกที่น้องๆ ต้องตั้งใจฟังคำบรรยายว่ามีคำที่น้องๆ ได้เขียนไว้ไหม เอ๊ะ เหมือนจะมีคนบิงโกแล้ว แวะพักเติมพลังสักหน่อย หายเหนื่อยแล้วก็ไปกันต่อ จุดหมายอยู่ไม่ไกลแล้ว อีกนิดเดียวสู้ๆนะน้องๆทุกคน ท้องร้องจอกๆกันแล้ว ได้เวลาพักกลางวันทานข้าวเติมพลัง กับบรรยากาศมื้อกลางวันที่แตกต่างออกไป รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อิ่มกันแล้วก็มาทดสอบความพร้อมเพรียงสักหน่อยก่อนปล่อยเข้าฐานกิจกรรม ฐานที่ 3 เป็นฐานการเรียนรู้โดยพี่ๆ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ที่จะมาบอกเล่าความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
พิราบสื่อถึงอะไรครับ อิสระเสรีของสัตว์ป่านะครับ
ความร้ายกาจของกับดักสัตว์ที่ทำอันตรายต่อสัตว์ป่า
นะคะป่าสัตว์ป่าก็ต้องอยู่ในป่าดังนั้น กับดักพวกนั้นอยู่ในป่าดีไหม ไม่ โอเค ถือว่าผ่าน
และเพื่อให้น้องๆ ได้เข้าใจและเห็นภาพของการปฏิบัติหน้าที่ ได้จำลองการดำรงชีวิตในป่า น้องๆ ได้ฝึกการผูกเปลและทดลองนอน ร่วมกันทำอาหารในแบบของคนพิทักษ์ป่า เอ๊ะ เพิ่งทานข้าวเที่ยงกันไปนะ ถ้าหอมขนาดนี้ใครจะอดใจได้ ถึงอากาศจะร้อนแต่นักอนุรักษ์น้อยของเราก็ยังไหว และยังมีเกมทายภาพระบบนิเวศของป่าที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ได้เรียนรู้ว่าป่าของบ้านเรามีทรัพยากรธรรมชาติอะไรอยู่บ้าง ปิดท้ายกิจกรรมด้วยการมอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆ ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นหนึ่งความทรงจำในการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
จัดอีกเรื่อยๆแล้วกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ หวังว่าน้องๆ จะได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ไปต่อยอดเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่จะร่วมกันอนุรักษ์ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันได้ พร้อมกับเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจของการเป็นนักอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไป